ไม่ไม่ไม่ เดี๋ยวกูต้องหา หาแทรกไปวะ ตรงนี้เข้าไม่ได้จริง
สั้นนะเพราะว่าเดี๋ยวจะไปประชุมนะ
ได้ครับ
ครับเดี๋ยวเตรียมพนักงานสอบสวนไว้ครับ
ประเด็นที่เราจะถามมีอะไรยังไงบ้างอะครับ
ครอบคลุมทุกประเด็นครับขณะนี้พอดีผมเกรงใจสื่อประชุมพนักงานสวนอยู่เตรียมตั้งประเด็นที่จะสอบนะให้ให้ ให้ครอบคลุมเพื่อมัดตัวนะครับ รายงานว่าตอนนี้ ทั้งเจ็ดเนี่ยเราแจ้งข้อหาเบื้องต้นอย่างที่นั่นไปแล้วนะครับวันนี้พยานมา สอบพยานได้เนื้อหาสาระก็เตรียมแจ้งข้อหาต่อเลยนะครับแต่นี้
จะมีการเอารูปเอาอะไรด้วยไหมครับเอาไปให้เขาชี้ในวันนี้เลยอะครับ
เตรียมเตรียมรูปไว้หมดแล้วครับเตรียมแล้วครับ
ก็คือทั้งสิบสี่นายในด่านเลยใช่ไหมครับ
ผู้การครับสอบถาม
ทุกคนครับที่สี่นายและตำรวจทั้งหมดของสน.ห้วยขวางจัดทำบัญชีไว้หมดแล้วครับ
ข้อหาที่เพิ่มเติมที่จะแจ้ง
ผู้การครับพยานคนนี้เป็นพยานที่บอกว่าเอาเงินให้กับตำรวจทางตำรวจจะดำเนินคดีในเรื่องของการให้สินบนเจ้าพนักงานไหมฮะ
ประเด็นนี้พนักงานสอบสวนได้ประชุมหารือกันแล้วนะครับว่าถ้าเป็นกรณีที่ ผู้เสียหายเนี่ย ถูกข่มขืนใจหรือขู่เข็ญจากเจ้าพนักงานเนี่ยนะครับเราจะมองว่าเขาเป็นผู้เสียหายนะครับตามคดีอาญานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ถูกแจ้งครับครับ
และข้อหาเพิ่มเติมที่จะแจ้งกับตำรวจ
จะจะสอบเขาเป็นพยานอย่างเดียว
ข้อหาเพิ่มเติมที่จะแจ้งตำรวจมีข้อหาอะไร
ก็ตาม ก็ถ้าพยานกล่าวหาไปถึงไหนสอบหมดครับแจ้งหมดครับ
แจ้งข้อหาอะไรครับท่านครับ
ถ้ากล่าวหาว่า กรรโชกเรียกรับรับอะไรก็ทุกข้อหาครับ
ก็คือหนึ่งสี่เก้าหรืออาจจะข้อหาอื่นด้วย
ครับก็ต้องรอฟังพยานของคุณชูวิทย์
กี่คนครับท่านเขาจะแจ้งข้อหานี้ฮะ
นี่ ก็ ถึงใครเอาหมดครับแต่อย่าคิดว่านะครับอย่างไรเสียเนี่ยอย่างที่ภาพที่ปรากฏในสาธารณะเนี่ย หกคนเจ็ดคนที่เดินไปมาเนี่ยเป็นเวลานานเนี่ยอันนี้พนักงานสวนประชุมกันแล้วว่า เกิดประเด็นข้อเคลือบแคลงสงสัยว่า อาจจะรู้หรือไม่อย่างไรนะครับอาจจะต้องแจ้งนะครับดูแล้วนะครับ
คือคือเจ็ดคนที่ใกล้ชิดกับดาราคนสาวคนนี้จะโดนทั้งหมดเลยถูกไหมฮะ
ใช่ครับที่เดินไปเดินมาอะไรเงี้ยเดี๋ยวถ้าตอนบ่ายคืบหน้าไงอ่ะผมจะประสานแจ้งอีกทีนะครับตอนนี้ขอไปประชุมพนักงานสวนต่อครับ
แล้วตอนนี้คุณชูวิทย์ได้
เพื่อความรอบคอบ
ได้ได้ประสานไปถึงคุณชูวิทย์บ้างหรือยังฮะหรือ
ผ่านท่านโฆษกครับท่านโฆษกแจ้งมานะครับให้ผมเตรียมทุกประเด็นให้รอบคอบเลยตอนนี้พนักงานสวนทั้งห้าคนตามรายชื่อเนี่ยรออยู่ด้านบนนะครับ
แล้วแล้วความคืบหน้าในการที่จะไปสอบพยานที่สิงคโปร์หรือว่าที่ไต้หวันล่ะฮะตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
เอ่อท่านผู้การศูนย์สืบขออนุมัติเดินทางไว้หมดแล้วแล้วก็มีพนักงานสวนที่เรา เป็นคณะกรรมการเนี่ยทำวีซ่าอะไรรอไว้หมดแล้วครับเตรียมไว้พร้อม
ไต้หวันตอบรับหรือยังครับ
เอ่ออันนี้ประสานกระทรวงต่างประเทศเอ่อผู้การตชประสานไว้ครับในส่วนนี้ต้องต้องถามทางตลขอบคุณนะครับเดี๋ยวช่วงบ่าย
ท่านครับสอบถามเหตุผลย้ายผู้กำกับทองหล่อฮะ ผู้กำกับทองหล่อย้ายสาเหตุเพราะว่าอะไรครับ
อ่า
ไม่รู้จริง
ที่โยกที่โยกจริงๆถ้าจะต้องอยู่อีกที่หนึ่งคืออยู่ที่เดิมแต่ว่าถูกโยกไปหนองจอกเพราะอะไรครับ
คิวไม่ทองหล่อ น้องงง
งง